ยังก็ยอม
วันนี้นะครับเรามาคุมซอยนะครับ วันนี้สายเถื่อนคุมซอยนะครับ วันนี้เรามาจูน2เครื่องนะครับ
ยอมพี่ยอมถวายให้อายคนเดียว น้องต้องเฮ็ดแนวใดจังสิได้อายมาควงแขนเกี่ยว
อันนี้ของคุณหมอนะครับอยู่ที่อำเภอศรีธาตุ
อย่าเอาความโดดเดี่ยวออกจากหัวใจ
จังหวัดอุดรธานี
แม่ลูกสายบ้านใดสั่งมาโดนใจแท้อย่าสิบอกอีแม่อีพ่อไปขอสิได้อยู่บ่ สั่งมาลอเอาหาย
ว่า เดี๋ยวพ่อครับ
คันใดเป็นแฟนทนุถนอมยังก็บ่ให้ตอมยันมันรักอายไปที่สุดของหัวใจ
แหมเสียงไม่ธรรมดาครับ
อายคน เดียวบ่ได้แค่แต่น้องมัก
ชุดนี้ 8x8 เบส8กลางแหลม8นะครับอันนี้เสียงสดๆจากหน้ากล้องเลยครับ
ชาดาดีดาอีดาชา
ของจริงเสียงจะดีกว่าในกล้องประมาณ 5% 10% ครับ หมอเอาคืนนี้นะครับ หมอครับ เอาคืนนี้แน่คืนนี้เอาคืนนี้คืนนี้ครับ
แพ้สายตา
อีหยังวะ
รอยยิ้มอย่างถูกอย่างที่เป็นอาย
<laughs> เอา เนี่ยเรียวๆเลยครับ
ยอมพี่ยอมถวายให้อายคนเดียว น้องต้องเห็นแนวใดจังสิได้อายมาควงแขนเกี่ยวอย่าเอาความโดดเดี่ยวออกจากหัวใจ โอ้ แม่ลูกสายบ้านใดสั่งมาโดนใจแท้อย่าสิบอกอีแม่อีพ่อไปขอสิได้อยู่บ่ สั่งมาลอเอาหายคันใดเป็นแฟนทนุถนอมยังก็บ่ให้ตอมยันมันรักอายไปที่สุดของหัวใจ ให้อายคนเดียวบ่ได้เคียแต่น้องมัก แม่ลูกสายบ้านใดสั่งมาโดนใจแท้อย่าสิบอกอีแม่อีพ่อไปขอสิได้อยู่บ่ สั่งมาลอเอาหายคันใดเป็นแฟนทนุถนอมอยู่ก็บ่ให้ตอมยันมันรักอายไปที่สุดของหัวใจ ให้อายคนเดียวบ่ได้แค่แต่น้องมัก ที่สุดของหัวใจ ให้อายคนเดียว บ่ได้เคี่ยวแต่น้องมัก อีหลี
เอาเลยครับ โหลดเลยครับ
โอเคแล้วครับโอเคแล้ว ยอดใส่แจ๋วละ
ใส่เจียวเอาเมียครับโหลดเลยครับ
มีโดดต้องผิดตัว
เอาเนี่ยเอาเขาไล่เลยครับจ้างออกก็ได้
เขาไล่
เดี๋ยว อันนี้เขาอยู่ไสก่อนครับหมอครับ
ศรีธาตุครับศรีธาตุอำเภอศรีธาตุครับผม
สีถาดคือเก่า
อำเภอศรีธาตุเหมือนเดิมรอบที่3
<laughs>
เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาครับ
เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาครับ
นี่ต้องจูนอยู่ตลอด
โอ้
เพื่อคุณภาพเสียง
อันนี้คือลงไม้ป่ะครับหรือจังใด
ลงไหมครับ
ลงไม้
เบียดไหม
เบียดไม้เบิดเลย นี่ก็ มีกับมีไม้ป่ะครับ
มิกกับมิกไหมครับ
ยามาฮ่า
ขายมิกดิจิตอล ซื้อมิก
ว่าไปหลายครับขาย
อนาล็อก
XL ป่ะครับ
ครับ
เอ้าขายจักบาทครับ XL
แกขายไป18,000ครับซื้อมา25,000ใช้ไป2งาน
โอ้ ขายเฮ็ดหยังครับ
ใจให้ครับใส่บ่เปลี่ยนครับ
โอ้ XL อีหยังก็ครับ
16ครับ
XL 16ขาย18,000ซื้อมา25,000ใส่2งานหนึ่ง คือบ่สะกิดแน่เนาะ
ผู้ใดไปเพิ่นว่าซ้ำใดของใหม่
<laughs>
ของใหม่ในใส่2งานนี่แหละความ
เออหายากครับ XL มือสอง
มือใหม่ครับมือใหม่ครับช่วงนี้ก็เลย
นี่ครับเบิ่งรถครับขนาดมือใหม่ได้นี่เบิ่งรถ เบิ่งข้างพุ่นก็มีเด้ เนี่ย
มือใหม่แต่ใจรัก
นี่รถแห่ครับ
ผู้สหกรณ์มาซื้อ
<laughs> ตังมามิวสิก ตังมานะครับคันนั้นเปลี่ยนกลางไหม แล้วเพิ่น
ก็รับไปหลายงานแล้วครับตั้งแต่บวชมาจูนให้ตั้งแต่รอบแรกครับ
จนว่าหาเงินซื้อคอร์ดใหม่ได้เนาะหมดละ เนี่ยมื้อนี้เราสิใส่คอร์ดใหม่
ซื้อชาบินตัวนี้เห็นว่าถ้าซื้อใหม่ก็ประมาณ30,000 40,000
โอ้ ของใหม่40,000ครับ ของเก่าล่ะครับ
15,000 หมื่นกว่า
15,000นะครับ กำลังหาโปรแกรมอยู่ นะ นี่ของเก่าครับ DBX นะครับ ใส่มาเป็น ตัวเก่านะครับมีตัวใหม่มาครับตัวใหม่จะคือรถแห่ ตัวเก่านี่ เสียวใส่ ชุดตั้งพื้นนะครับ ตั้งพื้นเพิ่นก็ชุดบักใหญ่เด้เอาเลยครับ ตู้ก็8 ใบ
กำลังเดินทางอีก 8ใบครับ
เดินทาง หมอเทียนหมอลำบ่ครับ
ก็สิไปช่วงนั้นแหละครับเพราะว่าเวทีก็เริ่ม ขยายแล้วครับกำลังเชื่อมเองอยู่เช็ดเอง
เอาผู้ใดสิไปให้เนี่ย
มีทีมงานอยู่
เสียนหมอลำเลย
โรตัม
คักตัว
ที่ใด
นี่ครับเวทีเพิ่นก็อยู่ในหันละครับ ว่ากองก็มีครับ นี่คิดซะว่าเป็นห้องซ้อม เอา เดี๋ยวนี้รีวิวนะครับ กัน
บริย่อมากผมว่าช่วยอยู่นะ
เสือ ฮะ นี่ครับเบส18 นิ้วเสียงกลางนี่ เสียงกลางแหลมนี่12 นิ้วนะครับ เบื้องรถตู้เพิ่นครับ ตู้แขวน8 ใบนะครับ นี่เดี๋ยวพาไปเบื้องไกลๆครับ นี่ คุณหมอนะครับ เป็นหมอแท้ๆเด้ครับบ่แม่นหมอลำเด้ครับ แต่เพิ่นหันเฮ็ดเครื่องเสียง ในแนวใดบ่
หมอแล้วก็สตวครับผม
<laughs> ยังก็ครับ
เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
โอ้ นี่ครับ สงสัยอยากเป็นหมอลำครับ
ใจรักใจรักครับใจรัก
<laughs> ฮะเดี๋ยวเฮาสิเฮ็ด อีกขั้นนี้ครับเดี๋ยวพาเบิ่งคราวหนึ่งครับ ของเพื่อนเปลี่ยนเสียงกลางไหมครับ รอบเมื่อกี้ใส่เป็นตู้ PS นะครับรอบนี้เป็นตู้ฮอนโหลด นะครับรถแห่ก็ต้องเป็นฮอนโหลดแบบนี้แหละ นะครับยังไงคนไทยก็ คนอีสานบ้านเราก็หนีจากฮอนโหลดไม่ได้นะครับ จะทำให้ตายก็ ยังไงอ่ะ ก็ไม่พ้นฮอนโหลดนะครับ เหมือนงานบวชนั่นแหละครับยังไงก็ ต้องบวชเหมือนเดิมครับ มันเป็นสิ่งที่ สำคัญกับรถแห่ครับตู้ฮอนโหลดเป็นตู้ที่ดังนะครับ ผมเคย ไปจูนตู้ที่ไม่ใช่ฮอนโหลดนะครับที่เป็นรถแห่นี่ มันก็ดังอยู่ครับแต่มันไม่ไปไกลครับมันดังอยู่แค่บริเวณ ข้างหน้าครับ แล้วก็มันก็ดังเสียงบางๆนะครับใครที่เอาตู้แขวนไปขึ้นรถแห่ ส่วนคนที่เอาฮอนโหลดมาขึ้นนี่ เสียงจะหนาๆนะครับ เสียงหนา แล้วก็ไปไกลนะครับ นี่ฮะ ครับเครื่องปั่นเพื่อนนะครับ เดี๋ยวพาไปดูชุดนะครับชุด นี่ครับ ชุด power amp นะฮะเดี๋ยวอันนี้ก็ไม่ได้ใช้ครับสองอันนี้ไม่ได้ใช้ เป็นสำรองนะครับ นี่ตู้ฮอนโหลด ก็อย่างว่าแหละครับ ใครที่ไปไกลแล้วก็จะหันกลับมาใช้ฮอนโหลดเหมือนเดิมครับ เพราะว่ามันจบนะครับ ราคาก็ไม่แพงครับ อ่ะโอเคครับประมาณนี้ครับงานนี้ อยู่ศรีธาตุนะครับเครื่องนี้อยู่ศรีธาตุ ใครอยากจ้างก็มารถ